หลังจากที่ตัวอย่างแรกของ Shaman King Flower ได้ปรากฏออกมา ก็ได้มีการปรากฏตัวของตัวละครหลักของภาค Flower โดยคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในตัวละครหลักของภาค Flower เด็กสาวผู้มีสายเลือดมาจากผู้คุมกฎของโลกชาแมน และได้รับการสั่งสอนมาจากแอนนาทั้งสองรุ่นอย่างอารุมิ นิมสเบิร์ก แอนนารุ่นที่ 3 โดยคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาของภาค Flower หากไม่อยากถูกสปอยก็สามารถปิดคลิปลงไปก่อนได้เลย มาเริ่มกันที่ข้อมูลตัวละคร โดยอารุมิมีชื่อเต็มว่าอารุมิ นิมสเบิร์ก เป็นลูกสาวของซินว่า1ใน10ผู้คุมกฎ ส่วนฝั่งของแม่นั้นยังไม่มีการปรากฏชื่อและหน้าตาออกมา โดยรูปร่างลักษณะของอารุมิจะมีผิวสีแทน ผมสีบลอนด์ มีถักเปียไปข้างเดียวทางด้านหูขวา ในส่วนของนิสัย เพราะอารุมิได้รับการสั่งสอนมาจากแอนนาทั้งสองรุ่น โดยเฉพาะรุ่นที่ 2 นั่นทำให้อารุมิมีนิสัยปากร้าย พูดแทงใจดำคนอื่นได้โดยไม่รู้สึกอะไร อีกทั้งอารุมิยังมีความหยาบคายและความโหดร้าย ซึ่งลักษณะเหล่านี้ก็จะเหมือนกับแอนนารุ่นที่ 2 ยังไม่มีผิด ซึ่งความปากร้ายของอารุมิก็จะเหมือนกับฮานะที่มีนิสัยคล้ายๆกับแอนนา ทำให้กลายเป็นพระนางที่มีนิสัยปากร้ายทั้งคู่และชอบกัดกัน ซึ่งจะแตกต่างกับคู่ของพระนางจากภาคก่อนอย่างโยและแอนนา ที่โยจะเชื่อฟังคำพูดของแอนนามากกว่า มาดูกันที่ประวัติของอารุมิ เนื้อเรื่องที่ปรากฏในตอนที่อารุมิอายุน้อยที่สุด คือเหตุการณ์ที่หมู่บ้านเผ่าปัดถูกโจมตีและถูกฆ่าล้างหมู่บ้าน โดยโยสุเกะตัวแทนจาก shamanking องค์ก่อน ซึ่งตอนนั้นอารุมิจะมีอายุประมาณเพียง 6 ขวบเท่านั้น ในตอนนั้นโยสุเกะได้ปล่อยให้อารุมิเป็นผู้เหลือรอดคนสุดท้ายของเผ่าปัด หลังจากเหตุการณ์นั้นอารุมิจะได้รับการเลี้ยงดูโดยแอนนารุ่นที่ 1 แห่งกันดาระ โดยอารุมิได้รับการเลี้ยงดูและสั่งสอนให้กลายเป็นแอนนารุ่นที่ 3 และได้ขอเสนอตัวเป็นคู่หมั้นของฮานะ ซึ่งก็ได้รับคำอนุญาตจากแอนนาให้เป็นคู่หมั้นของฮานะ เมื่อเข้าภาค Flower อารุมิจะมีอายุประมาณ 14 ปี โดยปรากฏตัวในตอนที่ฮานะกำลังจะโดนโยฮาเนะและลูกะฆ่า โดยอารุมิได้เข้ามาช่วยเหลือฮานะและประกาศตัวเป็นคู่หมั้นของฮานะ ในศึก Flower of Mate อารุมิมีหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมฮาโอ รับหน้าที่ในการติดต่อและประสานงาน และยังมีอำนาจเป็นผู้บริหารของทีมฮาโอ ในช่วงสุดท้ายของภาค Flower อารุมิและคนอื่นๆ ได้รอให้ฮานะกลับมาจากนรก และเป็นการปูไปสู่ภาคต่อไปอย่าง Shaman King The Superstar ในส่วนพลังชาแมน เพราะอารุมิเป็นเผ่าปัดจึงเป็นชาแมนมาตั้งแต่เกิด หลังจากที่หมู่บ้านโดนถล่ม อารุมิก็ได้รับการฝึกเป็นคนทรงและชาแมน จากแอนนารุ่นที่ 1 จนมีความสามารถของคนทรงที่สามารถเรียกวิญญาณคนตายกลับมาได้ ทำให้อารุมิเป็นทั้งชาแมนและคนทรง ในส่วนของวิญญาณประจำตัว อารุมิมีวิญญาณประจำตัวได้แก่ซิลเวอร์อาร์ม วิญญาณสัตว์ทั้ง 5 ตัวที่เคยเป็นวิญญาณประจำตัวของซินว่า ก็จะกลายมาเป็นวิญญาณประจำตัวของอารุมิ ได้แก่ซิลเวอร์ฮอร์น วิญญาณวัวไบซัน มีความสามารถในการเพิ่มพละกำลัง แต่พอมาอยู่เป็นวิญญาณประจำตัวของอารุมิจะกลายเป็นหมัดและปืนลูกซอง ซิลเวอร์ลอตวิญญาณงู มีความสามารถเหมือนกับเชือก ซิลเวอร์ชิลวิญญาณเต่า มีความสามารถในการป้องกัน ซิลเวอร์เทล วิญญาณโคโยตี้ มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ซิลเวอร์วิง วิญญาณเหยี่ยว มีความสามารถเหมือนกับปีก ทำให้สามารถเคลื่อนที่บนอากาศได้ และวิญญาณที่ได้รับมาจากแอนนาอย่างเซียนกิและโกกิ ยักษ์ผู้พิทักษ์ของฮาโอที่โดนแอนนาแย่งชิงไปก่อนจะส่งมอบให้กับอารุมิ มาดูกันที่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของอารุมิ 1. ชื่อของอารุมิมีที่มาจากอลูมิเนียมหนึ่งในธาตุเคมีของตารางธาตุซึ่งจะสอดคล้องกับชื่อของเผ่าปัดคนอื่นที่มีชื่อมาจากธาตุเหมือนกัน 2. อารุมิเกิดวันที่ 11 เมษายน ปี 2000 กรุ๊ปเลือด B 3. งานอดิเรกของอารุมิคือการทำเครื่องเงิน ซึ่งถือเป็นงานฝีมือของเผ่าปัดที่สืบทอดต่อกันมารุ่นต่อรุ่น 4. อาหารโปรดของอารุมิคือเครปกล้วยช็อกโกแลต 5. ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอารุมิกับฮานะ อารุมิดูจะชอบฮานะมากกว่าที่ฮานะรู้ ซึ่งก็จะเหมือนกับโยและแอนนา รวมทั้งคู่ของมิกิฮิสะและเคโกะที่ฝ่ายหญิงจะมาชอบฝ่ายชายก่อน 6. อารุมิและฮานะเป็นลูกหลานของฮาโอเหมือนกัน โดยฮานะจะได้สายเลือดของฮาโอในตอนที่ฮาโออยู่ในตระกูลอาซากุระ ส่วนอารุมิจะได้สายเลือดของฮาโอในตอนที่ฮาโออยู่ในเผ่าปัส 7. เครื่องแต่งกายของอารุมิในฐานะแอนนารุ่นที่ 3 จะมีความเหมือนกับรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 คือเสื้อสีดำและผ้าโพกหัวสีแดง แต่จะมีความแตกต่างกันบนลายผ้าโพกหัว โดยรุ่นแรกจะมีลายผ้าโพกหัวเป็นลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ส่วนของรุ่นที่ 2 จะไม่มีลายอะไร ส่วนของอารุมิจะเป็นลายสี่เหลี่ยมกับหัว และนี่ก็คือคลิปข้อมูลตัวละครอารุมิ นิมสเบิร์ก แอนนารุ่นที่ 3 และเผ่าปัดคนสุดท้าย หากมีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย โดยคลิปนี้เป็นข้อมูลที่ปรากฏในภาค Flower เพียงเท่านั้น ยังไม่ได้ทำถึงเนื้อหาของภาค The Superstar โดยคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ